เชิญพรรายการเล่าเรื่องให้โยมฟังวันนี้ ก็จะพูดในหัวข้อเรื่องปัญญาอีก แต่วันนี้ก็จะเป็นเรื่องแทรกแบบเบาๆสมองอีก คือปัญญานี้ก็เป็นบารมีอย่างหนึ่งของพระพุทธเจ้า เมื่อเป็นพระโพธิสัตว์ก็จะต้องบำเพ็ญบารมี ซึ่งมีทั้งหมดสิบประการ ในบรรดาบารมีสิบอย่างนั้น ก็มีข้อหนึ่งคือปัญญา ปัญญานี้เป็นข้อที่ ในเราห้าหก ก็มีเรื่องตั้งแต่ทานศีลเนกขมมะ พอปัญญาก็เป็นข้อที่สาม ทานศีล ปัญเนคทานศีลเนคขมมะปัญญาข้อสี่ วิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาสิบข้อด้วยกัน อันนี้ปัญญาบารมีของพระโพธิสัตว์นั้น ที่เป็นเรื่องเด่นก็คือสมัยที่เป็นมโหสถ แล้วก็มีชาดกเรื่องหนึ่งที่ว่ามโหสถชาดก อยู่ในมหาชาติ หรือที่เราเรียกภาษาชาวบ้านว่าพระเจ้าสิบชาติ มโหสถชาดกนี้ก็เป็นชาดกที่ยาวมาก วันนี้อาตมาภาพก็ จะปรารภเรื่องมโหสถชาดกเอามาพูดสั้นๆเพียงเป็นตัวอย่างประกอบ เรื่องเกี่ยวกับการใช้ปัญญาอันนี้เป็นปัญญาของพระโพธิสัตว์ในระหว่างบำเพ็ญบารมี ให้เห็นถึงว่า ปัญญานั้นก็เป็นองค์ประกอบสำคัญที่จำเป็นในการที่จะบรรลุโพธิญาณ แล้วก็เป็นคุณธรรมที่ค่อยๆเจริญเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับเรื่องมโหสถชาดกนี้ก็ มีเรื่องเล่าบอกว่า เมื่ออดีตกาลนานมาแล้ว มีพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่งในชมพูทวีปชื่อว่าพระเจ้าวิเทหะ ครอง แผ่นดินอยู่ที่เมืองมิถิลา นี้พระเจ้าวิเทหะนี้ มีบัณฑิต เป็นที่ปรึกษาราชการแล้วก็ เป็นผู้สั่งสอนขนบธรรมเนียมประเพณีกิจการแผ่นดินอยู่สี่ท่าน หัวหน้าของบัณฑิตทั้งสี่นี้ชื่อว่าเสนกะ อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าวิเทหะ บรรทมหลับไป แล้วก็ได้ทรงพระสุบินคือฝัน พระองค์ฝันไปว่าที่พระลานหลวงของพระองค์นั้น มีกองไฟใหญ่ ลุกโพลงอยู่สี่มุม แล้วต่อมาก็มีแสงไฟ เล็กๆเหมือนกับแสงหิ่งห้อยเกิดขึ้นที่ตรงกลางพระลานนั้นท่ามกลางกองไฟทั้งสี่ แสงไฟเล็กๆนั้นค่อยๆลุกโพลงสว่างขึ้นสว่างขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุด ก็สว่าง เกินกว่ากองไฟใหญ่ทั้งสี่นั้นและสว่างขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่า โพลงจ้าไปหมดทั่วทั้งฟ้าและแผ่นดิน และพระองค์ก็ตื่นบรรทมขึ้นมา เมื่อตื่นบรรทมบรรทมแล้วก็ทรงวิตกกังวล ว่าเอ๊ะที่เราฝันนี่มันฝันร้ายหรือฝันดีเพราะฝันเป็นไฟซะด้วยไฟลุกมาก ก็ไม่สบายพระทัยต่อจากนั้นก็บรรทมไม่หลับรอเวลาจนกระทั่งว่า บัณฑิตทั้งสี่คนมาเฝ้า บัณฑิตก็ถามว่าพระองค์บรรทมหลับสบายดีหรือ พระเจ้าอยู่หัวก็ตรัสว่าจะสบายได้ยังไงเราฝัน เรื่องสำคัญขึ้นมาไม่รู้มันจะร้ายหรือดี ก็เลยเล่าเรื่องที่ฝันให้ฟัง บัณฑิตทั้งสี่คนก็ ทูลทำนายฝัน ว่าที่พระองค์ฝันนั้นเป็นฝันดี มีความหมายว่าจะมีผู้มีปัญญายิ่งใหญ่เกิดขึ้นมา กองไฟใหญ่ทั้งสี่กองที่มุมพระลานหลวงนั้นก็คือข้าพระองค์ทั้งสี่นี่แหละ แต่ว่าจะมีคนดีเกิดขึ้นคงจะเกิดในวันนี้วันที่พระองค์ฝันนี่ แล้วคนมีปัญญาคนนั้นก็จะ มีความยิ่งใหญ่ ล้ำกว่าข้าพระองค์ทั้งสี่นี้มากมาย พระเจ้าแผ่นดินก็ดีพระทัยก็เอาเป็นข้อสังเกตไว้ก็รอการเวลา นี่ทีนี้ก็กล่าวถึงเหตุการณ์ทางด้านความเป็นจริง ที่ใกล้ประตูเมืองด้านหนึ่งมีหมู่บ้านด้านทิศตะวันออก ที่หมู่บ้านนั้นมีเศรษฐีท่านหนึ่ง ชื่อว่าสิริวัฒกะ ก็ มาถึงตอนนี้ก็พอดีที่บ้านของท่านเศรษฐีในพัญญาก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้นมา แล้วต่อมาก็ได้ คลอดบุตร แล้วคลอดบุตรคนนี้ตามตำนานก็บอกว่า พระอินทร์นั้น ก็มีความดีใจหรือว่าต้องการที่จะประกาศความยิ่งใหญ่ของเด็กคนนี้ ที่เกิดมาจะมีปัญญามาก ก็ได้เหาะเอา เอาขวดยามาใส่มือเด็กนี้เมื่อตอนที่เกิดใหม่ๆนะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเด็กคนนี้เกิดมาก็มีขวดยาติดมาด้วย แล้วก็พ่อก็อาศัยนิมิตจากที่ว่าเด็กนี้มียาติดมาด้วยก็ตั้งชื่อว่าโอสถ แต่ว่าเติมคำว่ามหาเข้าไปก็เป็นมหาโอสถรวมกันเป็นมโหสถ มโหสถก็แปลว่ายาขนาดใหญ่หรือยาที่มีคุณเป็นอันมากมีประโยชน์มาก เด็กชายมโหสถนี้ก็เติบโตขึ้นมา จนกระทั่งอายุได้เจ็ดขวบก็มีเพื่อนเล่นมากมาย ก็ มีความสามารถมีสติปัญญาสูงตอนหนึ่งก็มีความคิด ว่าที่เด็กๆมาเล่นกันนี้ถ้ามีศาลาหลังหนึ่งไว้ก็จะดีนะก็ให้ช่างมาสร้างเมื่อช่างมาสร้างแล้วเด็กคนนี้มีสติปัญญามาก เห็นช่างสร้างแล้วรู้ดีกว่าที่ช่างสร้างกลับไปสอนช่างว่าไอ้ที่ท่านทำอย่างนั้นมันทำอย่างโน้นจะดีกว่าเนี่ย ก็แนะนำช่างช่างทำตามก็ได้ผลดีก็สร้างศาลาจนเสร็จก็เป็นศาลาใหญ่มีเป็นที่พักคนเดินทางมีที่สงเคราะห์ ในด้านการรักษาพยาบาลอะไรเป็นต้นด้วย แล้วก็มีศึกษาบกธรณีอะไรต่างๆเป็นที่ที่รื่นรม ก็คงจะคล้ายๆเป็นศาลาในปาร์คอะไรในอุทยานอะไร อันนี้ก็เพราะเหตุที่เป็นคนมีปัญญามาก มีคนเชื่อถือมากมีเรื่องอะไรมาปรึกษา เด็กชายมโหสถก็เลยได้กลายเป็นผู้วินิจฉัยเรื่องราวต่างๆที่คนไปมาที่ศาลานี้เอามาปรึกษาความด้วย ก็ แกก็ใช้ศาลานี้เป็นศูนย์กลางเป็นที่พักผ่อนแล้วก็ จะคล้ายๆว่าทำงานไปด้วย อันนี้ฝ่ายพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าวิเทหะนั้น เมื่อเวลาผ่านมาได้เจ็ดปีแล้วก็มาโหระลึกถึง ความหลังครั้งที่ได้ทรงพระสุบินนั้น ก็เลยคิดว่าน่าจะหาตัวเด็กคนนี้ได้แล้วว่าถ้าเป็นคนมีปัญญาก็คงจะมีอะไรแสดงออกมาแล้วถึงเจ็ดปีเมื่ออายุเด็กเจ็ดขวบนี่ จะมีความสามารถแสดงออกได้ก็เลยส่งอมาตย์ออกไปลองไปหาดู ไปค้นหาดูตัวเด็กชายที่มีสติปัญญามากว่าอยู่ที่ไหน อมาตย์ก็แยกย้ายกันออกไปก็มีคนหนึ่งมาทางด้านนี้ ก็มาถึงที่ศาลานี้แล้วก็มาพักแล้วก็เห็นสถานที่ดีงามก็ถามคนแถวนั้นว่าศาลานี้ใครสร้าง คนแถวนั้นก็เล่าให้ฟังถึงความอัศจรรย์ของเด็กชายเจ็ดขวบนี้ที่เป็นผู้อำนวยการสร้างศาลา อมาตย์คนนั้นก็เลยมีความมั่นใจว่าคงจะต้องเป็นเด็กคนนี้ก็ถามว่าเขาเกิดเมื่อไหร่ ก็ถามสืบความก็ได้ความว่าเมื่อเจ็ดปีมาแล้ว ก็เลยยิ่งมั่นใจใหญ่ว่ามันเวลาก็ตรงกันก็คงจะใช่แน่ๆ ก็นำความไปกราบทูลพระเจ้าอยู่หัวว่าเด็กคนนี้ที่ ลูกชายสิริวัฒกเศรษฐีนั้นเป็นคนมีปัญญามากและอายุก็เจ็ดขวบ ได้แสดงความสามารถให้ปรากฏ ในการที่สร้างศาลาหลังใหญ่แล้วก็มี สถานที่มีสิ่งประกอบที่สวยงามรื่นรม พระเจ้าแผ่นดินก็ปรึกษากับอำมาตย์บัณฑิตทั้งสี่นั้น ตอนนี้บัณฑิตทั้งสี่นี้ชักจะเกิดความอิจฉาแล้วชักจะไม่พอใจไม่อยากจะให้ใครมาเลื่อนล้ำหน้ากว่าตน ก็เลยทูลพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าเอ้ยศาลาแค่นี้ใครๆก็สร้างได้ไม่แสดงว่าเป็นบัณฑิตหรอก ฉะนั้นก็ให้รอไว้ก่อนพระเจ้าอยู่หัวก็รอต่อไป แม่ส่งอมาตย์กลับไปว่าอ้าวให้ไปสังเกตดูซิดูพฤติกรรมเด็กคนนี้ต่อไปว่าจะแสดงความสามารถอย่างไร เรื่องราวต่อจากนี้มาก็เป็นการที่ เกี่ยวกับเหตุการณ์ซึ่งแสดงถึงการใช้สติปัญญาความสามารถของมโหสถมีมากมายหลายอย่าง อาตมาก็จะยกมาเล่าเป็นตัวอย่างบ้าง เช่นเรื่องหนึ่ง ว่าวันหนึ่ง เหยี่ยวตัวหนึ่งก็ไปเฉี่ยวเอาชิ้นเนื้อที่เขียงของ คนขายเนื้อแล้วก็บินไปในอากาศ นี่พวกเด็กๆทั้งหลายนี่เด็กๆในบ้านนอกเลยชอบไล่นก นี่พอเห็น เหยี่ยวบินคาบเนื้อไปก็พอพากันวิ่งไล่ นี่เด็กเหล่านั้นก็วิ่งมองดูเหยี่ยวบนอากาศ วิ่งกันไปก็สะดุดตอไม้บ้างพลัดลงหลุมบ้าง หกล้มหกลุกเจ็บช้ำไปตามๆกัน ฝ่ายเด็กชายมโหสถไม่ทำอย่างนั้น วิ่งตามเหยี่ยวแต่ก้มมองที่แผ่นดินคือมองดูตามเงาเหยี่ยว ไม่ต้องมองดูฟ้าเลยวิ่งตามเงาไปเรื่อยพอ ทันเงาเท้าเหยียบทันเงาก็ เอามือปลกเสียงดังร้องพร้อมกันไปร้องตะโกนเพื่อจะให้เหยี่ยวปล่อยเหยื่อ ถ้าเหยี่ยวนั้นตกใจก็ปล่อยชิ้นเนื้อลงมาเด็กชายมโหสถก็เอามือรับทันด้วย ประชาชนที่ได้มาเห็นเหตุการณ์ก็พากันโห่ร้องปรบมือให้แสดงความยินดี อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่แสดงถึงความมีสติปัญญา อีกตัวอย่างหนึ่งก็วันหนึ่งก็ มี คน เป็นเจ้าของวัวนำวัวไปไถนา แล้วก็เหนื่อยแล้วก็ไปนั่งใต้ต้นไม้ เพราะความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็เลยหลับไป ตอนนั้นก็พอดีมีโจรมากันสองคน มาเห็นเจ้าของวัว หลับอยู่ก็ได้โอกาส ก็เลย จูงเอาวัวนี้ไปนะจูงเอาวัวไปก็เจ้าของวัวก็ตื่นขึ้นมาเมื่อตื่นขึ้นก็วิ่งรีบวิ่งติดตามไปทันก็ไปแย่งวัว ฝ่ายโจรนั้นก็บอกว่าเอ้ยวัวของข้าแกจะมาเอาไปยังไงทีนี้ก็บอกว่าวัวของฉันฉันนอนหลับผูกไว้แกเอาไป ก็เถียงกันอยู่อย่างนี้ตกลงไม่ได้ ก็ มาจนกระทั่งมาเจอเด็กชายมโหสถนี้นะซึ่งมีชื่อเสียงล่ำลือ ก็เลย เอ่อให้เด็กชายมโหสถเด็กชายมโหสถก็รับอาสาตัดสินให้นะ ก็เด็กชายมโหสถก็ถามทั้งสองฝ่าย ถามฝ่ายโจรก่อนบอกว่า เออนี่ท่านเอาอะไรให้วัวกิน ฝ่ายโจรก็บอกว่าข้าพเจ้าเอางาเอาขนม ขนมทางอินเดียเขาเรียกขนมกุมมาศให้มันกินซึ่งเป็นอาหารดี ก็กะว่าต้อง พูดให้เห็นว่าได้เลี้ยงอย่างดีอ่ะนะ แล้วมโหสถก็หันมาถามทางเจ้าของวัวที่แท้บ้างว่าเออท่านละเอาอะไรให้วัวท่านกิน เจ้าของวัวก็ตอบว่าข้าพเจ้าเป็นคนจนจะมีอาหารดีๆอย่างนั้นที่ไหนข้าพเจ้าเอาหญ้าให้มันกินอย่างนั้นนะ เด็กชายมโหสถก็ให้คนของตัวเองเนี่ยไปเอา ใบประยงมาเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง ที่ใบเออที่ประยง แล้วก็เอามาตำโขลกเข้าขยำกับน้ำให้วัวกิน วัวกินในใบไม้ชนิดนี้แล้วจะอาเจียน วัวกินเข้าไปแล้วก็อาเจียนออกมาก็อาเจียนออกมาเป็นหญ้า เด็กชายมโหสถก็ให้ประชาชนตัดสินเองว่าใครเป็นเจ้าของวัวที่แท้จริง ก็ เป็นได้ความว่า ประชาชนก็ตัดสินได้ถูกต้องโดย จากประจักษ์พยานที่ปรากฏนั้นเจ้าของวัวเดิมก็ได้วัวกลับคืนไป พระเด็กชายมโหสถก็สั่งสอนโจรให้ตั้งตัวอยู่ในความดีให้กับตัวเสีย อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วก็ตัวอย่างต่อไปเล่าสักสามสี่ตัวอย่าง ตัวอย่างต่อไปก็เรื่องแย่งลูกกันคือ แม่คนหนึ่งก็พาลูกของตัวไปที่สระน้ำสระน้ำอย่างดีสมัยก่อนเขาเรียกว่าสระโบกกรณี นี่พาไปถึงก็เอาลูกลงอาบน้ำ เสร็จแล้วก็เอาผ้าปูให้ลูกของตัวนั่งลูกยังเล็กๆอ่ะยังเด็กกินนมอยู่ แล้วตัวเองก็ลงไปล้างหน้าบ้าง นี้ท่านบอกว่าเป็นยักษินีนางยักษินีตนหนึ่งมาเห็นเด็กก็อยากจะกินก็แปลงตัวเป็นผู้หญิง เข้ามาใกล้ๆแล้วก็ ทำท่าแสดงเป็นความมีความเมตตากรุณารักเด็กก็มาถามแม่เด็กบอกว่าเออนี่ลูกของท่านของคุณใช่ไหมก็บอกใช่บอกแม่น่ารักจังเลยนะขออุ้มสักหน่อยนะ อันนี้ก็ให้อุ้ม พออุ้มได้ก็เล่นเล่นกับเด็กไปสักครู่หนึ่งก็พาหนี พอ นางยักษินีแปลงนิพพานหนีแม่เด็กก็ตกใจก็วิ่งไล่ตาม วิ่งไล่ตามแล้วก็ไปยื้อยื้อยุดฉุดแย่งกันนะ แล้วฝ่ายนางยักษินีก็บอกนี่ลูกของฉันฝ่ายแม่ก็บอกลูกของฉันต่างคนต่างแย่งไม่รู้ลูกของใครแน่ เรื่องก็ไปถึงเด็กชายมโหสถอีกตามเคย เด็กชายมโหสถก็เลยช่วยตัดสิน ว่าเอานะถ้าท่านยอมรับข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะช่วยตัดสินให้เขาก็ยอมรับ เด็กชายมโหสถก็ขีดเส้นลงที่พื้นดินนะเส้นหนึ่ง แล้วก็เด็กวางที่ตรงกลางเส้น บอกอ้าวท่านทั้งสองดึงกันใครดึงชนะก็เป็นแม่เนี่ย อันนี้ก็ให้ทางแม่เนี่ยจับทางเท้า แล้วก็ทางนางยักษินีแปลงนั่นจับทางมือ สองฝ่ายก็ฉุดกันนางยักษินีก็ฉุดเต็มที่แหละเพราะว่าต้องการจะเอาไปกินเนี่ย พอ ฉุด ฉุดกันแรงๆเด็กก็ มีความเจ็บปวดก็ร้องไห้จ้าขึ้น พอเด็กร้องไห้จ้าขึ้นมาฝ่ายแม่นั้นมีจิตใจอ่อนโยนมีความรักลูกมากก็หัวใจแทบจะแตก ก็ทนไม่ไหวต้องปล่อยนะปล่อยแล้วก็ยืนร้องไห้นะ พอแม่ปล่อยยืนร้องไห้ เด็กชายมโหสถก็ บอกว่าหยุดได้แล้วนางยักษินีจะเอาไปก็บอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตัดสินเรื่องให้เสร็จซะก่อน แล้วมโหสถก็ถามประชาชนบอกว่าเนี่ย ธรรมดา จิตใจของผู้หญิงคนไหนจะใจอ่อนต่อลูกมากกว่ากันแม่หรือว่าคนอื่น ประชาชนก็บอกว่าก็แม่สิแม่ก็ยอมรักลูกมาก มโหสถก็บอกเนี่ยแสดงว่าคนเนี้ยคนที่ยอมปล่อยเนี่ยเป็นแม่ เพราะว่ามีความรักลูกมาก ถึงอยากจะได้ลูกก็จริงแต่ว่ากลัวลูกจะตายกลัวลูกจะเจ็บก็ยอมปล่อยนะทนไม่ไหวที่จะให้ลูกเจ็บปวด ก็ในที่สุดก็ถามซักไปมานางยักษินีก็ต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นฝ่ายมาลักลูกเขาไป ก็เรื่องก็ยุติลงได้ดี ต่อมาก็มีเรื่องอื่นอีกอาตมาก็เล่าอีกสักเรื่องสองเรื่อง นะนี่พระเจ้าแผ่นดินต้องการทดสอบ ว่ามโหสถไม่มีปัญญาจริงหรือไม่ทีนี้จะทดสอบเองและไม่เอาเรื่องที่เขาเล่า พระองค์ได้ไม้ตะเคียนมามาท่อนหนึ่ง ก็ให้เขากลึงอย่างดีเหลือแต่ข้างในแหละมองดูไม่ออกนะ ให้เป็นท่อนยาวๆสักหน่อย แล้วก็ส่งไปที่หมู่บ้านนี้ส่งไปให้คนทั้งหมู่บ้านเลย บอกว่าท่อนไม้ท่อนนี้พระเจ้าแผ่นดินส่งมา ให้ชาวบ้านในหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ย บอก พระองค์ให้ได้ว่าท่อนไหนเป็นท่อนโคนท่อนไหนเป็นท่อนปลาย ถ้าไม่มีใครบอกได้จะปรับชาวบ้านนี้ร่วมกันทั้งหมดพัน พันเอ่อพันเหรียญเท่านั้น ตอนนี้ชาวบ้านก็มาประชุมกันหาวิธีจะทำไงจะบอกได้ว่าท่อนไม้ท่อนนี้ซึ่งกลึงเรียบร้อยแล้วอันไหนเป็นท่อนหัวท่อนหางท่อนโคนท่อนปลายก็บอกไม่ได้สักคน แล้วเรื่องก็มาถึงมโหสถอีก มโหสถก็ให้ไปเอาเชือกมา เออมาแล้วก็ผูกตรงกลาง ผูกเสร็จก็เอาหย่อนลงน้ำ พอหย่อนลงน้ำไอ้ท่อนโคนมันก็จมน้ำท่อนปลายมันก็กระดกขึ้นมา มโหสถก็ถามชาวบ้านบอกว่าธรรมดาท่อนไม้เนี่ยท่อนโคนหรือท่อนปลายหนักกว่ากัน ประชาชนก็บอกว่าท่อนโคนก็หนักกว่าท่อนปลายก็เบากว่า ก็บอกนี่ท่านเห็นไหมแล้วท่านบอกได้หรือยังว่าท่อนไหนเป็นท่อนโคนท่อนไหนเป็นท่อนปลาย ประชาชนก็บอกว่าได้ก็ไอ้ที่จมน้ำก็เป็นท่อนโคนท่อนที่โผล่ขึ้นมาก็เป็นท่อนปลาย ก็ส่งเรื่องกลับไปให้พระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินก็พอพระทัย ตอนระหว่างนี้พระเจ้าแผ่นดินพอพระทัยหลายหนแล้วก็จะพยายามจะให้เอามโหสถเข้ามาในวัง ก็ถูกเสเสนกะบัณฑิตเป็นต้นนะคัดค้านทุกทีด้วยความอิจฉาบอกว่าเอ้ยยังหรอกยังแค่นี้ยังไม่แสดงว่าเป็นบัณฑิตก็ค้านกันเรื่อยมา จนกระทั่งตอนนี้พระเจ้าแผ่นดินก็พยายามที่จะเอาเข้ามาให้ได้ ก็ ในที่สุด พวกบัณฑิตสี่คนไม่ก็คัดค้านได้ไม่สำเร็จพระเจ้าแผ่นดินก็เอาเข้ามาในวังจนได้ เมื่อเข้าในมาในวังแล้วเพียงแต่ให้อยู่ เหมือนกับรับให้อยู่เหมือนกับลูกก็ยังไม่ได้รับราชการโดยตรง เพราะว่ายังต้องให้ได้รับความเห็นชอบศึกษาบัณฑิตเหล่านี้อีก ก็ยังมีอีกเรื่องอีกหนึ่งที่คิดว่าจะเล่าเนี่ยตอนที่มาอยู่ในวังแล้ว ก็คราวหนึ่งก็มีคนไปเห็นเป็นแก้วมณีอยู่ในกลางสระในพระราชวัง สุกกลางรัศมีงดงาม พระเจ้าแผ่นดินก็บอกว่าอ้าว ก็ถ้าใครสามารถเอาแก้วมณีนี้ขึ้นมาได้จะให้รางวัลแล้วก็ปรึกษากับบัณฑิต บัณฑิตทั้งสี่คนก็ ให้คนมาช่วยกัน วิทน้ำออกจากสระจนกระทั่งแห้งจนถึงโคลนถึงตมก็ยังไม่ได้ไม่ได้แก้วมณีไม่พบด้วย ก็ พอน้ำกลับเข้ามาก็เห็นแก้วมณีอย่างเดิมอีกวิทไปก็ไม่ปรากฏอีก ก็เลยไม่สำเร็จ พอเรื่องถึงมโหสถบ้างมโหสถมาเห็นก็บอกว่าแก้วมณีเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลางสระ แต่อยู่ข้างบน อยู่บนยอดไม้ เนี่ย พระเจ้าแผ่นดินปรึกษาถามว่าเธอรู้ได้ยังไง มโหสถก็ให้ไปเอาภาชนะมาอันหนึ่งแล้วใส่น้ำแล้วก็ ให้พระเจ้าแผ่นดินดูบอกว่า ในภาชนะนี้ก็จะมีแก้วมณีเหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่มีเฉพาะในสระเท่านั้น พระเจ้าแผ่นดินก็เห็นก็ยอมรับก็บอกว่าเนี่ยแก้วมณีมันไม่ได้อยู่ในน้ำหรอกแต่มันอยู่บนยอดไม้ข้างบนนั้น ก็ค้นต้นไม้ข้างบนก็ได้ว่าอยู่บนต้นตาลยอดตาลนู้น อยู่ในรังกาเข้าใจว่ากาคงจะไปคาบเอาอะไรมาแล้วมันติดมา ก็เลยเห็นปัญญาของมโหสถ ผลที่สุด บัณฑิตทั้งสี่คนนั้นก็คัดค้านไว้ไม่ไหวมโหสถก็ได้เข้ารับราชการและต่อจากนั้นก็ได้ช่วยการแผ่นดินได้ช่วยในการสงครามด้วยสติปัญญาเป็นอันมาก อนุภาพก็ยกเรื่องนี้มาเล่าเป็นตัวอย่างถึง การใช้สติปัญญาที่ช่วยเหลือ ทำให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนทำให้เขาหายความเดือดร้อนต่างๆนี่เป็นปฏิปทาอย่างหนึ่งของพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีปัญญาแต่เป็นการใช้ปัญญาในทางที่ดีงาม ไม่ได้ใช้ในทางเสียหาย ไม่เหมือนอย่างเรื่องในยอดบัณฑิตหรือในยอดฉลาดที่ว่าใช้ปัญญาในการที่จะโกงคนอื่น แต่นี่เป็นการใช้ปัญญาในทางที่ดีงามเป็นการบำเพ็ญบารมี แต่ว่า ส่วนนี้ก็ยัง เป็นเพียงแสดงให้เห็นปัญญาตอนที่มโหสถยังเป็นเด็กอยู่ แต่ส่วนตอนที่แกเป็นผู้ใหญ่แล้ว ตอนที่รับราชการทำประโยชน์อย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องยืดยาวก็จะไม่นำมาเล่าในที่นี้ ปัญญาก็มีคุณประโยชน์อย่างที่กล่าวมานั้น เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะได้สั่งสมเจริญปัญญาดำเนินตามพุทธปฏิปทา ซึ่ง การที่จะเจริญปัญญานั้นก็เหมือนกับที่อาตมาภาพได้กล่าวเมื่อวานนี้ถึงทางเกิดปัญญาสามทาง คือสุตะ การสดับสับฟังเล่าเรียน อ่าน แล้วก็จินตะการคิด การใช้ ความคิดพินิจพิจารณา แล้วก็ภาวนาการลงมือทำหรือปฏิบัติ อาจจะใช้สามอย่างนี้มาร่วมกันก็ฟังเล่าเรียนอ่านให้มากด้วย แล้วก็ใช้ความคิดไปด้วยหรือจะคิดให้ถูกวิธีด้วย แล้วก็ลงมือมานำมาใช้นำมาปฏิบัติเพื่อเห็นด้วยตนเองว่ามันจะเกิดผลจริงจังอย่างไรและสติปัญญาก็จะเจริญยิ่งขึ้นไปตามลำดับ อาตมาก็คิดว่าสำหรับวันนี้เล่าเรื่องมาก็ยาวมากพอสมควรแก่เวลา และพอดีวันนี้เป็นวันที่คุณแอนก็จะเดินทางไปประเทศอังกฤษ แล้วก็ได้มานั่งฟังอยู่ในที่นี้ด้วย ก็เลยถือโอกาสตั้งเมตตาจิตอวยชัยให้พรไปด้วย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ทำจิต ที่มุ่งหมายได้สำเร็จสมความปรารถนา จะได้กลับมาช่วยงานพระศาสนาทำประโยชน์สุขให้เกิดเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีความสุขกายสบายใจ ตลอดกาลนานเทอญ